สวัสดีครับ ร้านช่างกิฟท์อ่างทองนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับ คุณภาพจอนะครับ ตัวนี้เป็น vivo นะครับ Vivo V5s นะครับ ส่งมานะครับ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดอะไรนะ
อุดร
มาจากต่างจังหวัดนะครับ อันนี้คือจอเก่าลูกค้านะครับผม นี่ให้ดูรอยแตกก่อน มีแตกนะครับ แล้วก็จอด้านในนะครับ เสียนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ผมจะมา ให้ดูคุณภาพจอนะครับ เดี๋ยวมาลองเดดูกัน นี่นะครับ vivo นะครับ V5s นะครับ จะมีแบบนี้นะครับนี่ V5s กับ V5 ไม่เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ดูงานนะครับผม ขอบนะครับ เนียนกริบนะครับผม ทุกอย่าง เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมเป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพจอกันครับ นะครับนี่เปิดเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ คมชัดมาก นะครับ นี่นะครับ จอสด เหมือนเดิม ความสว่างปรับได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดู คุณภาพของมันนะครับ ว่าเปลี่ยนที่ผมแล้วเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ อันนี้จอลูกค้านะครับนี่ จอลูกค้า ทุกอย่างมันจะแบบ คือแบบไม่รู้เลยนะครับว่า เครื่องนี้เคยซ่อมมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเดิมมากจริงๆ ถ่ายรูป นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสทัชสกรีนกันดู สักครู่หนึ่งนะครับ ดูใกล้ๆก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะ ถ้าเปิดดูหมายเลขรุ่นจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือนี่ชัดคมนะครับผม นะ เดี๋ยวมาดูทัชสกรีนกันนะครับ สักครู่นะครับ มาลองดูนะครับ ตัวไหน ทัชสกรีน นี่นะครับ ทัชสกรีนนะครับ อันนี้คือจอนะครับ ให้ดูไปทีละ step นะครับ จอนะครับ แสดงผล นะครับ ครบทุกจุดนะครับ นี่นะครับ แตะตรงไหนก็ติดตรงนั้นนะครับ ทั่วจอนะครับ เนี่ยเป็นตัว X ด้านขอบ ติดหมดนะครับผม อันนี้ เทสให้ลูกค้าดูไปด้วยเลยก็ได้นะครับ เจ้าของเครื่องนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวเชื่อมต่อ Wi-Fi กันที่ร้านก่อน อันนี้ลูกค้าส่งมาทิ้งไว้ให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาพร้อมโอนเงินเดี๋ยวผมก็ส่งเครื่องตอนที่เขาหลังจากเขาชำระเงินนะครับ ไม่รีบก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ได้เร่งนะ เดี๋ยวนะครับ เทส ทดสอบนะครับ ดูทุกสีนะครับ สีดำ สีขาว ว่ามีแบบสีเพี้ยน มีตรงไหน dead pixel ไหม ตรงไหนจอใช้ไม่ได้ไหม สีไม่ออกไหม นี่ให้ดูไปเลยนะครับ แวบๆเลยนะครับ เทสให้ดูเลยนะครับ ใช้หนักๆเลยอ้าว หมดนะครับ ดูในกล้องนะครับ เป็นอย่างนี้นะ ของจริงในลูกค้า ผมส่งลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าลองไปเปิดเทสดูได้นะครับ ว่าเป็นแบบที่ผมเทสไหม ว่าชัดแบบนี้ไหมนะครับ แบตจะหมดนะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยว ผม ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผมคลิปนี้คุณภาพจอ Vivo V5 นะครับ หรือ V5s นะครับ ช่างกิฟอ่างทองนะครับ ติดต่องานซ่อมได้นะครับ โทร 094-4269961 นะครับ ผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าจอลูกค้าเสียมาแบบไหนนะครับ นะ มีแตกตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็จอส่วนนี้นะครับ นี่ ส่วนนี้เขาใช้ไม่ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ